สวัสดีค่ะวันนี้ก็มีพัสดุมาส่งนะคะ ก็ มาจากจังหวัดอะไรอะ จังหวัดอะไรไม่รู้นะเขาเขียนแบบ นี้มา มองไม่เห็นนะคะ เห็นไหมเนี่ย อาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าเราถ่ายบนโต๊ะนะคะ ส่งมาจากจังหวัดอะไรไม่รู้นะ ค่าส่ง ส่งตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 8 นะคะ ถึงวันที่ 13 นะคะ สิงหา ส่งแบบ EMS ค่ะ เราก็จะมาแกะกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคค่ะ ได้แล้วนะ ก็นี่นะ แค่ปรับกล้องให้สูงขึ้นนะ เดี๋ยวเราก็จะมา แกะกันค่ะ ขอไม่หยุดคลิปนะ จะได้เห็นของไปพร้อมๆกันนะ เขามีแบบนี้มาให้อะ อันนี้แกะดีไหม แกะไม่ได้ ตัดเลยแล้วกันนะ ลุ้นมากเลย ถ้ากล้องหมุนต้องขออภัยด้วยนะ แกะยากอ่ะ ถ้ากล้องหมุนต้องขออภัยด้วยนะคลิปเนี้ย เพราะเราไม่อยากอัดใหม่นะคะ อยากให้เห็นของพร้อมๆกัน โอเคได้ละ ได้แล้วนะ แทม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 อู้ น่ารักจังเลย ก็มีเป็นอุ๊ย ก็มีเป็นสกุชชี่นะคะ ใส่ถุงไว้ด้วยน่ารักจัง สโลนะ เดี๋ยวเรามา เราค่อยแกะนะ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะ เป็นที่ตั้งกล้องโทรศัพท์นะคะ นี่นะ แบบนี้ ที่ใช้ตั้งโทรศัพท์นะคะ ตั้งพวกคอมพิวเตอร์ก็ได้นะ iPad พวกอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้กล้องหมุนนะ เอ้ย กล้องมันตกนะคะ ชูครีมน่ารักอ่ะ ชอบนะ ต่อไปก็จะเป็นของแถมนะคะ เป็นกระเป๋า นะ เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยนะ กลิ่นเหม็นอะ ดมทำไม ให้เปิดตรงนี้นะ น่ารักจัง มันใช่ที่ใส่นี่ปะ ใส่เงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สวยอะ นี่นะ เทร อะไรน่ารักมากนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับของแถม ต่อไปก็จะมาแกะเป็นนี่นะ เคส นี่ไง มีที่เก็บนะ นี่นะ แบบตั้งโทรศัพท์มีหลายสีนะ ตามนี้ สีตามนี้ แต่เราสั่งสีดำมานะคะ ของพี่เราก็มีนะ ของพี่เราเป็นสีชมพู ตั้งยังไงอะ เราซื้อมาราคาถูกมาก นี่นะ ตั้งได้แล้ว อ่ะ สมมติอันนี้เป็นโทรศัพท์ อันนี้ยัง ของพี่เราอะยังเราเอาไปรัดโทรศัพท์ มันรัดแล้วมันขาดอะอันนี้เป็นยางซิลิโคนน่าจะไม่ขาดนะคะ นี่นะ มันก็จะได้แบบนี้ เก๋เวอร์นะคะ ต่อไปก็เป็นชูครีมสกุชชี่ของเรานั่นเอง กลิ่นหอมจัง กลิ่นหอมนะ ซอสเคลือบซอสลักสีถลอกนะคะ คือซื้อมาเป็นมือสองนะ สโลอยู่ นิ่ม สีถลอกนะคะ ถลอก ถ้าคลิปนี้กล้องหมุนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคค่ะ ผ่านมา 8 นาทีแล้วนะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ คลิปแกะพัสดุก็ไม่มีแล้วนะ ถ้าคืนนี้สั่งมารอบสุดท้ายแล้วนะคะที่แกะ ก็ถ้าไม่ชอบคลิปนี้ไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้ามีเสียงรบกวนเสียงแทรกกล้องหมุน คลิปมานอนอะแล้วก็เสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเช่นกันนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ให้กดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย